อีกาสะลอง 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 น้องเมียหยางแหม ปี้ฟั่งเยียะกับข้าวหื้อป้ออยู่
เฮาจะกิ๋นแก๋งหอย
ปี้บอกไปลอ วันนี้ปี้เยียะบ่ได้ เฮาจะกิ๋นวันนี้ อ้อ เฮาเซาะมาหื้อแล้ว เอาไปแก๋ง ฆ่าสัตว์เป๋นร้อยๆ ตั๋ว ปี้เยียะบ่ได้ น้องเอาไปป่อยเต๊อะ เฮาจะกิ๋นวันนี้ อันน้องก็ไปหื้อคนอื่นเยียะ ปี้บ่เยียะ มึงต้องเยียะ สองปีบ อันปี้จะเอาไปป่อย มึงต้องเยียะ กูจะกิ๋น กูจะกิ๋นวันนี้ สองปีบ ปี้เยียะบ่ได้ มันเป๋นบาป ปี้จะเอาไปป่อย ไปแก๋ง กูจะกิ๋น กูจะกิ๋นวันนี้ ป่อยเต๊อะ มันเป๋นบาป ป่อยเต๊อะ สองปีบ ป่อยเต๊อะ ปี้จะเอาไปป่อย กูจะกิ๋น กูจะกิ๋นวันนี้
อีนาย อีนายเจ้า อีนาย อีนายเจ้า มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า
น้องแค่อยากกิ๋นแต๊ๆ ปี้จะไปใจ๋ดำกับน้องนัก ป่อยเต๊อะ
อีนายสองปีบเจ้า ปิ๊กเฮือนเฮาเต๊อะ
ปี้เยียะบ่ได้ โอ๊ย สองปีบ
มึงเยียะอะหยังน้อง อีกาสะลอง